อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสกล่าวถึงมาตรการป้องกันโควิด
สวัสดีอีกรอบหนึ่งของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนาะ พอดีเขามาถึง
-19 ในการให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนไทยประยุกต์
ลูกๆกำลัง เบิ่งกฎหมายก่อนที่จะออกไปเฮ็ดงานกันนะคะ
โดยระบุว่าปัจจุบันมีคลินิกแพทย์แผนไทยในกรุงเทพมหานคร
ลูกๆเบิ่งกฎหมายเกี่ยวกับที่จะออกไปเฮ็ดงาน ตอนนี้ที่เห็นนักเรียนโรงเรียนเสริมทักษะหลายเพราะว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายมาร่วมกันมาขอสอบพร้อมกันค่ะ
358แห่ง ต่างจังหวัดกว่า 1,100 แห่ง รวมประมาณ 1,500 แห่งที่บริการทั้งเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยและนวดไทย
มาขอเรียนก่อนจบ ก็คือมื้ออื่นจะรับไปนะคะ
โดยสบสได้วางแนวปฏิบัติมาตรการหลักของสถานประกอบการนวดและสปาแบบวิถีใหม่ได้แก่การเว้นระยะห่าง การควบคุมป้องกันโรค การคัดกรอง มาตรการรอง และก็มาตรการเสริมอื่น ผู้ให้บริการนั้นจะต้องได้รับการจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพโรคศิลปะ แพทย์แผนไทย และแพทย์แผนไทยประยุกต์ มีความรู้เรื่องการป้องกันโรค สำหรับหลักการนะคะก็คล้ายกับการให้บริการอื่นๆ แต่ย้ำว่าหัตถการบางอย่างที่ต้องใกล้ชิดกัน อย่างเช่นการนวดในบางบริเวณ การนวดใบหน้าศีรษะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อควบคุมไม่ให้การบริการเป็นแหล่งแพร่กระจายโรค
คลิปนี้ตั้งแต่พศเองเนี่ย
หากประชาชนพบว่าสถานบริการใดไม่เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อก็สามารถแจ้งได้ที่สาธารณสุขจังหวัดเพื่อตรวจสอบหรือสายด่วน
แต่คลิปนี้ตั้งแต่พศตั้ง แต่ตอนคลิปนี้
1426 ค่ะ สำหรับมาตรฐานของสบสนะคะก็จะดู 2 กรณีคือ 1 สถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้แก่ร้านนวดสปา และ 2 ที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสถานพยาบาลได้แก่คลินิกการนวดแผนไทย มีการวางมาตรฐานแบบการแพทย์วิถีใหม่เพื่อให้บริการเพื่อสร้างความมั่นใจค่ะ แต่การให้บริการนอกสถานที่เรียกให้ผู้บริการไปให้บริการสบสไม่ได้ควบคุมกำกับนะคะ เนื่องจากว่าเป็นอาชีพอิสระเสี่ยงต่อการแพร่กระจายโรค จึงได้อยากฝากเตือนประชาชนว่าหากจะใช้บริการเช่นนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษ อยากให้เข้ามารับบริการที่คลินิกที่ได้รับอนุญาตจะดีกว่า ด้านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีสบสระบุว่าสบสเป็นกรมหลักในการเตรียมความพร้อมของคลินิกภายในสังกัดที่ดูแลอยู่ และได้กระจายข้อมูลมาตรการหลักและเสริมไปยังพื้นที่ในสาธารณสุขจังหวัด เพื่อให้กระจายไปยังคลินิกที่เกี่ยวข้อง เช่นความพร้อมของผู้ประกอบการ ได้แก่การเตรียมอุปกรณ์สถานที่ การคัดกรอง อุณหภูมิร่างกาย ประวัติความเสี่ยงสัมผัสโรคผู้เข้ารับบริการ รวมถึงผู้ให้บริการต้องประเมินสุขภาพตนเองก่อนให้บริการด้วย ซึ่งจากการสำรวจก็พบว่าผู้รับบริการตื่นตัวใช้บริการมีการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ ไม่พูดคุยกับผู้ให้บริการขณะรับบริการ นอกจากนี้ประชาชนยังนัดคิวในร้าน ก่อนเข้าใช้บริการ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในการปรับวิธีการแพทย์ใหม่ค่ะ
สำหรับลด
S26 Go Pro 4 โฉมใหม่
เห็นยังลูก กฎหมายค่อนข้างตอนเนี้ย
เตรียมไว้ให้ลูก
ผู้ใดที่คิดว่าตัวเองจะไปเปิดร้านไปเปิดหยังเนี่ยนะลูกนะ
มีสฟิงโกไมลินผสมบีแลคทิสสูตรที่
ต้องเข้ามาเบิ่งกฎหมายให้ดีที่สุดนะลูกเนาะ
กฎหมายที่จะมาใช้สอบครั้งนี้นะคะ
ต้องเข้ามาเบิ่งเกี่ยวกับกฎหมายและการโรงเรียนคือกันถ้าลูกจะไปเรียนคือกันลูกต้องมาเบิ่
ก็จะมีพรบนะคะพรบวิชาชีพนี่แหละที่เรา
งกฎหมายให้ดีที่สุดนะลูกเนาะ
รู้กันเนี่ยค่ะเมื่อ
บ่แม่นว่าอยู่ดีๆแล้วเห็นคนนั้นเรียนคนนี้เรียนไปเรียนตามกระแสจังซี่นะลูกนะแล้วเดี๋ยวมันจะออกไปยัง
พรบ พระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทย 2556 นะคะอันที่หนึ่ง
มันจะออกไปยากเนาะลูกเนาะ
ซึ่งอันนี้มีข้อสอบ5ถึง6 ข้อนะคะ
เนี่ยคือมื้อนี้ให้เบิ่งกฎหมายก่อนที่เฮาสิหนีจากกัน
แล้วก็มีพรบอย่างอื่นวันนั้นยังไม่เข้ามานะคะแล้วก็มีพรบสถานพยาบาลอาจจะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนิดนึง
ก่อนเฮาจะหนีจากกัน
แล้วก็จะมีพรบพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งจะ เพิ่งมาออกครั้งนี้นะคะเพิ่งจะมาออกครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีพรบ ส่งเสริมภูมิปัญญาถูกไหมคะอันหนึ่ง นะคะ มี
อยู่ คุณหมอแล้ว
ประมาณกี่เล่มคะคุณผู้เสริม
นะสี่พรบครับ
สี่พรบใช่ไหมคะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาพรบวิชาชีพนี่แหละเป็นพระเอกนะคะ พระเอกเด่นของเรา ก่อนที่จะเข้าพรบ
ใช่ใช่
ก่อนที่เข้าพรบแม่อุ๊ดอยาก พูดเรื่องข้อบังคับของสภาว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพการแพทย์แผนไทยนะคะซึ่งตัวนี้ก็มีข้อสอบด้วย
อืม
ทุกท่านคงจะมีข้อบังคับตัวนี้อยู่ในมือแล้วเนาะ
มีครับ
มีแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยดูข้อ3นะคะ ข้อ3เนี่ยคณะกรรมการว่าด้วยจริยธรรมการทำวิจัยในมนุษย์หมายความว่าอย่างไรเนี่ย นะคะ มันครั้งที่แล้วมีข้อสอบว่า ทดลองในมนุษย์ นะคะ
อ่า
ถูกไหมคะมีข้อสอบตัวนี้ไหมคะครั้งที่แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นการไปสอบไปประกอบโรคศิลป์ลูก
แล้วทีนี้ จุด มุ่งหมายของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย
ติวไหมคะแม่เหมือน
เออ
เพื่อ
ติว
ตอนนี้จะเป็นติวไปสอบไปประกอบโรคศิลป์ลูก
คุ้มครองสิทธิและความปลอดภัยและความเป็นอยู่ ที่ดีของอาสาสมัครในการศึกษาวิจัยและการทดลองในมนุษย์
คลิปนี้ คลิปนี้ถ้าผู้ใดที่สิไปสอบไปประกอบโรคศิลป์นะลูก
นะคะ
เอาปิดก่อนก็ได้ลูก
ข้อนี้ก็อยากให้เพื่อนๆอ่าน
ปิดก่อนก็ได้เนาะลูกเนาะปิดก่อนนะลูกนะคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกไปสอบไปประกอบโรคศิลป์คือถ้าลูกจะไปสอบไปประกอบโรคศิลป์ลูกต้องฝากตัวเป็นศิษย์นะลูก
ทั้งหมด
เข้าใจว่าฝากตัวเป็นศิษย์บ่แต่ถ้าของพวกเขาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับไอ้นี่ซื่อๆลูก เป็นเกี่ยวกับมาตรฐานไอ้ คืออย่างสมมุติว่าเนี่ยคืออย่าง พวกเนี่ยต่างๆเนี่ยลูกกฎหมายต่างๆ เบิ่งอันนี้ลูกกฎหมายกูเนี่ยกฎหมายของหมอนวดการขึ้นทะเบียนเนี่ยลูกเนี่ยที่กำลังพอปัญหากันอยู่ตอนนี้นะลูก
ครับ ส่วนข่าวนี้สะเทือนวงการหมอนวดแผนไทยครับ
เนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขสั่งระงับการขึ้นทะเบียนหมอนวดกว่า 100,000 คน ซึ่งเป็นหมอนวดแผนไทย
โอ้ข่าวนี้เลย
กว่า 100,000
จ้ะ
เดี๋ยวขออ่าน
เนี่ยตอนนี้คือเนี่ยที่กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะลูกนึกออกเนาะที่กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย
คนนะฮะ สืบเนื่องจาก ครับ ส่วนข่าวนี้สะเทือนวงการหมอนวดแผนไทยครับ กระทรวงสาธารณสุขสั่งระงับการขึ้นทะเบียนหมอนวดกว่า 100,000 คน ซึ่งเป็นหมอนวดแผนไทย กว่า 100,000 คนนะฮะ สืบเนื่องจากว่าคุณหมอภัทรพลจึงสมเจตไพศาลครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
ได้โชคดีที่ของโรงเรียนเขาขึ้นได้แล้ว แต่เหลือของเขต 8ตอนนี้เขต8พี่ทิพย์กำ
บอกว่ามีการสั่งการจากกระทรวงนะฮะให้ระงับการขึ้นทะเบียนหมอนวดที่ผ่านการฝึกอบรมและได้รับใบรับรองจากสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งหนึ่ง
ลังเฮ็ดเรื่องให้อยู่เนาะลูกเนาะ
แสนกว่าคนคุณผู้ชมฮะ สืบเนื่องจากว่ามีลักษณะการเปิดการเรียนการสอนในลักษณะสาขาหรือแฟรนไชส์โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปผิดเรื่องของพรบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพปี 2559 ต้องมีการมาเปิดขออนุญาตต้องมีความถูกต้องอย่างนู้นอย่างนี้
ที่บอลลูนนวด
แต่ส่วนหนึ่งจากการสืบของกระทรวงเนี่ยทำให้ทราบว่า บางศูนย์สาขาของสมาคมเขากล่าวอ้างอย่างนี้นะฮะ บางศูนย์สาขาเนี่ย เปิดการเรียนการสอนและออกวุฒิให้แก่ผู้เรียนแต่ปรากฏมันเป็นลักษณะซื้อขายใบประกาศ ไม่มีการเรียนการสอนจริงซึ่งตรงนี้พบเป็นข้อมูลกว่าแสน มีข้อมูลอีกว่าปี 57 กับปี 59 บางครั้งเนี่ยบางเดือนเนี่ย คิดว่ามีคนจบออกมานะฮะต่อห้องจบออกมา 300 ถึง 700 คนออกมาซ้อนๆกันเป็นไปได้อย่างไร
โชคดีที่ของพวกเขามีเอกสารลูก
นี่ฮะคุณผู้ชมถือว่าสะเทือนวงการแพทย์แผนไทยเลยนะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาถือใบขึ้นทะเบียนไปแล้วจะถูกระงับและเป็นการระงับย้อนหลัง
ต้องขอบ ได้ยินว่าโรงเรียนเราต้องขอบคุณพี่ทิพย์หลายๆเด้อลูกนะ
คุณหมอภัทรพลเนี่ยบอกว่า ทางฝั่งของสบสเองหรือว่าทางกองสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ย
ทุกคนต้องขอบคุณพี่ทิพย์เนาะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เขาเจ้าเว้าอยู่เนี่ยลูก พี่ทิพย์แก้ปัญหาให้ได้หมดแล้ว เข้าใจความหมายคือว่าพี่ทิพย์แก้ปัญหาให้ได้หมดเนาะลูกเนาะพี่ทิพย์ไปตามไล่เอกสารให้นะลูก
ไม่ได้กลั่นแกล้งสมาคมนะ แต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ ก็เสนอไปว่าสำหรับหมอนวดกว่าแสนคนที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้บางคนอาจจะเรียนจริงหรืออย่างไรสามารถที่จะไปฟ้องร้องสมาคมได้เลยแล้วไปยันกันในเรื่องของข้อเท็จจริง
เข้าใจคำว่าไล่เอกสารให้เนาะลูกเนาะ
เมื่อวานนี้คุณชลิดาสิริธนาบุญครับซึ่งอยู่ในฝั่งของหมอนวดแผนไทยนะฮะไปที่ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับกลุ่มผู้ประกอบการอาชีพนวดจากทั่วประเทศนำโดยคุณชลิดาไปยื่นหนังสือครับแล้วก็จะส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีรวบรวมรายชื่อมาอย่างน้อย 690 คน บอกทั้งกลุ่มเนี่ยเห็นพ้องกันว่าจะยื่นเรื่องต่อนายกเนื่องจากตอนนี้ขึ้นทะเบียนหมอนวดมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องของการขึ้นทะเบียนล่าช้าไม่สะดวกรวดเร็วการจัดการไม่ดีและมันยังมามีปัญหาเรื่องของการระงับการขึ้นทะเบียนอีกสะเทือนเลยเพราะว่าเดือดร้อนกันมันส่งผลต่อรายได้ของพวกเขาทั้งที่พวกเขาก็อบรมมา
อืม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ในวงการนวดแผนไทยนะฮะ
ค่ะใช่
เดี๋ยวต้องตามกันต่อครับ
โอเคเนาะลูกเนาะเอาบัดนี้ของเขา เอาเปิดไฟได้ลูกเปิดไฟได้เนาะลูกเนาะ
มันสบายมันแบบใช่มันต่าง
เอาปิดก่อนกันได้ลูกปิดก่อนเลยปิดเลยลูกปิดเลยโอเคบัดนี้ของพวกเขาก็ต้องซีเรียสนะลูกนะของพวกเขาก็ต้องซีเรียสตอนนี้คือเราเรียนจริงทำจริงปฏิบัติจริงเนาะลูกเนาะกฎหมายต่างๆลูกกับเบิ่งแล้วเข้าใจตรงนี้แล้วเนาะลูกเนาะเข้าใจเกี่ยวกับพวกกฎหมายพวกอย่างต่างๆแล้วนะบัดนี้ ก่อนที่พวกเรียนสิจบเนี่ยมันจะต้องมีการสอบอย่างลูก สอบก่อนจบ เนาะลูกเนาะสอบก่อนเรียนสอบไปแล้วลูกตอนนี้ก็คือสอบก่อนอย่างลูกสอบก่อนจบ เห็นกฎหมายแล้วมันบอกเมื่อกี้เนี่ยลูกบัดนี้แม่ถึงบอกแล้วว่าถ้าลูกจะเข้าไปเบิงถ้าลูกจะเข้าไปเรียนโรงเรียนใดกระซางนะลูก ไปเรียนใส่กระซางนะลูกนะให้กดเข้าไปดูในสบสก่อนเข้าใจก็หมายเนาะที่แม่แช่ให้เบิงนะลูกเข้าไปเบิงก่อนว่าโรงเรียนนั่นได้รับการรับรองยังบัดนี้ของพวกเขาเนี่ยของพวกเขาโรงเรียนพวกเขาเนี่ยได้รับการรับรองแล้ว รับรองเรียบร้อยแล้วของจังหวัดอุดรเนาะลูกเนาะของจังหวัดอุดรบัดนี้แม่จะเป็นคนที่บ่เอาตัวเอง แม่จะเป็นคนที่บ่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น บ่เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง ลูกเข้าใจความหมายก็คือเขาเฮ็ดของเขาให้มันถูกต้องดีที่สุดแต่ตอนนี้ทั้งโรงเรียนก็ขอขอบคุณหลายๆก็คือขอบคุณไปลูกขอบคุณพี่ทิพย์เนาะลูกเนาะถ้าบ่มีพี่ทิพย์มาเฮ็ดเอกสารให้นะลูกนะแม่บอกเลยว่า ยากมากลูก ยากมากนะลูกนะเพราะไรเอกสารลื้อตั้งแต่แรกเลยนะลูกพี่ทิพย์ต้องลื้อตั้งแต่แรกเลยนะต้องเอา รายชื่อนักเรียนแต่ละคนน่ะขึ้นมานะลูกเอาขึ้นมาน่ะเอาขึ้นมาแล้วก็มาเบิ่งว่ามีข้อสอบจริงบ่ มีแนวมีข้อสอบมีเก็บเคสมีหยังจริงบ่ก็คือจังพวกลูกไปเก็บเคสกันนะลูก เข้าใจตรงนี้เนาะลูกเนาะแล้ววันนี้มื้อนี้เขาก็สอบเพื่อที่จะส่งให้พี่ทิพย์นะลูกพี่ทิพย์จะได้รวบรวมข้อสอบ บัดนี้อย่าลอกกันเด้อนั่งสอบใกล้กันปานนี้นะลูกอ่ะพร้อมสอบนะลูกเนาะพร้อมสอบสอบแล้วครับสอบปฏิก็จะสอบ มาแม่นสอบของโรงเรียนเขาบ่สอบลูกจะติวยัง จะติวนวดไทยออยให้อีกรอบหนึ่งนะลูกนะบัดนี้ติวไทยออยอีกรอบเอาตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาก็ลูกตั้งหน้าตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตาสอบกันก่อนเด้อลูกเด้อ อย่าลอกกันอย่าลอกกันห่วยนั่งใกล้กันคือลอกกันวะ บ่ต้องตกใจเด้อค่ะรอบบ่ายกับรอบบ่ายกับรอบเช้า มาขอจบพร้อมกันนะคะ นักเรียนก็เลยเบิ่งดูไลน์ แต่ว่าขอโทษพี่ทิพย์เข้มงวดเข้มงวดนะบอกว่าแม่เข้มงวดแล้วแต่ว่าพี่ทิพย์คนเข้มงวดคือคนนี้ เพราะว่าพี่ทิพย์เฮ็ดเอกสารเนี่ยลูกถ้าผิดพลาดอย่างมากปุ๊บเนี่ยลูก คนที่ถือให้ก็คือไผคือพี่ทิพย์ บ่แม่นแม่ลูกบ่แม่นเจ้าของโรงเรียนบ่แม่นผู้บริหาร เขาจะความหมายเนาะแต่ว่าครูสอนก็คือโอเคสอนตามที่พี่ทิพย์เฮ็ดตารางให้นะลูก สอนตามที่บ่แม่นพี่ทิพย์เฮ็ดตารางลูกก็คือสอนตามหลักสูตรของแกนกลางนะลูกแล้วรุ่นพวกลูกเป็นรุ่นสุดท้ายของ60 80นะลูกนะ ตั้งแก่งกัน60 80โอเคบ่ รุ่น60 80ลูก บัดนี้รุ่นต่อไปนะลูกรุ่นที่จะมาเรียนใหม่อีกนะลูก เพียวๆเลยที่นี่นะลูกจะเป็นรุ่น150ชั่วโมง เป็นรุ่น150ชั่วโมงลูก ของพวกลูกเป็นรุ่นโล แม่จะคุยดูหลายลูกกำลังเห็นข้อสอบแล้วนี่ แสดงว่าเรียนจริงตัวเดี๋ยวตอบได้อยู่นี่
ติวกันแล้ว
ติวกันแล้วบ่ติวก่อนสอบแล้วลูกเนาะติวก่อนสอบ ไปโอเค ผู้ใดเสร็จแล้วก็ยกมือแล้วลูกนะ ผู้ใดเสร็จแล้วก็ยกมือลูก ยกมือจะได้เขาจะได้เรียนทฤษฎีโอเรียนปฏิบัติลูกทฤษฎีพอแล้ว บัดนี้จะเป็นปฏิบัติ ไป จะเป็นปฏิบัติแล้วลูกนะ เน้นแนวที่มันสิลงไปเฮ็ดงานได้เงินเนาะลูกเนาะ เอาเสร็จแล้วพี่ทิพย์จ๋าเอาตัวเล็กทำไมไม่ช่วยเหรอลูก ตัวเล็กมาแม่มาช่วยเลยมาซอยเก็บข้อสอบ เอา ถามได้ลูกถามจ้า
แม่ เส้นนันทสวัสดิ์ คือเส้นสุขุมัง
บ่ฮู้
อ๋อนั่นแม่บอกถามไปเนาะ
เอาสอบสิมาถามจังได๋แสดงว่าบ่พากันเบิ่งนี่เนี่ย
ไปเบิ้งได้ปะ เบิ้งได้ปะเบิ้งไม่กัน
ไม่มันจะต้องอยู่ในเส้นเกี่ยวกับการเกิดโรคนะลูกไอ้ที่เขียนไว้นะบ่มีเนี่ย
เออใช่
ที่แม่บอกพวกลูกว่าเส้นนันทกวัต บ่เป็นหยังลูกหลาน
พี่เขาเดี๋ยวเราเป็นยังดอกรุ่นนี้
แต่เขาไปเบิ่งใหม่เด้อลูกนะเข้าไปดูใหม่จำไว้ลูกเฮ็ดหยังกระซังถ้าเราเข้าใจง่ายๆมันจะอย่างลูกมันจะลืมแม่นบ่แต่ถ้าที่อย่างที่เขาเข้าใจยากๆแล้วเขาไปลื้อไปค้นนะลูกเขาไปลื้อไปค้นเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเรียนนะลูกนะมันจะเข้าใจบ่ต้องซีเรียสลูกบ่ต้องซีเรียส บ่ต้องซีเรียสนะลูกเนาะ
เอ๊ะแสดงว่าคือซองก่อน
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง คนเฮาถือว่าทุกอย่างตกบ่มีงานเฮ็ดเยอะแยะแม่นบ่ลูก แม่นบ่ เอาบ่ต้องซีเรียสกันนะลูกนะบ่ต้องซีเรียสเน้นที่สุดเน้นที่เขาจะลงเฮ็ดอย่างลูก กายวิภาคและสรีระก็โอเคแม่นบ่ลูก กายวิภาคและสรีระไปเบิ่งกันอยู่เนาะลูกเนาะ บริเวณแถวกระดูกไขสันหลังที่ปลายประสาทต่างๆนะเห็นบ่ ปลายประสาทต่างๆนะอันตรายนะลูกเนาะ
โอ้ยหกขอน
อันตรายมากถึงมากที่สุดนะลูกเนาะ เก่งมากลูกเก่งมาก
จังหวัดกาสลับกัน
งงอย่าง เห็นบ่แม่มักว่าเส้นนันทกวัดเห็นบ่ เห็นบ่
เออ
เส้นชิชะ
เอาหมดละ
ฟังบ่ดิมันจะมีนันทกวัด แล้วก็มีชิชะ
ฉันลืม
เออไป
ชิชะใช่
แม่เดี๋ยวให้ตรวจกันเองเลยนะคะ
อ๋อให้สลับกันตรวจประสันโอ้ยคือดีแต่ว่าโรงเรียนนี่
เอาลิขิตว่าเตรียมลบ
อ้าว บ่ลบ ห้ามมีลบเอา
ได้นะเธออย่ามาโกง
สลับกันลูกสลับกัน
เอาลิขิตว่าเตรียมลบ
เอา
จะได้ถือ10 ข้อ ถูกเขียนขีดถูกเลยเหรอ ไม่เขียนหนึ่งค่ะ ถ้าข้อไหนถูกเขียนหนึ่งถ้าข้อไหนผิดเขียนศูนย์ค่ะข้างหน้าใช่
อ้าวโอเคโอเคเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว เสร็จยัง เสร็จแล้วตรวจให้กันแล้วแมันบ่
ยังค่ะ
ห่วยบอกให้สลับ
พี่ทิพย์ยังไม่ได้เฉลยสลับแล้วค่ะ
สลับหรือยังคะ เอาสลับแล้วข้อหนึ่งตอบอะไรคะ
ยัง
เอาข้อหนึ่ง
กอไก่
สลับหรือยังคะ
เอาพี่ทิพย์เฉลยตรงนี้
สลับแล้วค่ะ
ใครขี้โกงแช่ง
เนี่ย พี่ทิพย์นี่บ่ได้เลย
ระบบที่เป็นโครงสร้างของร่างกายคือระบบอะไรคะ
กระดูก
กอไก่
โอ้เก่งมาก
เลขหนึ่ง
เอาดังๆนะลูกดังๆ
ในร่างกายมนุษย์มีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น
206 ชิ้น
เก่งมาก
จุดประสงค์ของการเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์คืออะไร
เพื่อให้ทราบถึงโครงสร้างต่างๆของร่างกาย
เก่งมาก
โอ้ my god เดี๋ยวค่ะมีคนยังไม่ทำข้อสอบ
ว่าเป็นอย่างลูกเอาไม้เมื่อกี้มายืนทั้งนา เมื่อกี้มายืนทั้งนาดังๆเอายืนตรงนี้ลูกตอบดังๆนะขอหนึ่งไหม เอาข้อหนึ่งไหม
เพิ่งมา
นี่ตรงนี้
ทำไม
ให้แม่ถ่ายให้บอก
เขาสอบก่อนเรียนไม่ใช่เหรอ
สอบหลังเรียน
สองคนนั้น
อันนี้สอบหลังเรียนลูก
สองคนนั้นได้สอบก่อนเรียนหรือยังคะ โอเคถ้างั้นนั่งเฉยๆก่อนถ้างั้นนะโอเคเอาค่ะพร้อมไหมคะเฉลยนะ
เอาตอบดังๆนะลูกนะใส่กันตอบดังๆลูกเอาข้อหนึ
ข้อ่ที่หนึ่งระบบที่เป็นโครงสร้างของร่างกายคือระบบอะไรคะ
ง
กระดูก
กอไก่ ในร่างกายของมนุษย์มีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น
206 ชิ้น
ดังๆลูกดังๆ
จุดประสงค์ของการเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์คือ
เพื่อให้ทราบถึงโครงสร้างต่างๆของร่างกาย
เก่งจังข้อสี่เส้นบริวารตามคัมภีร์นวดฉบับหลวงสมัยรัชกาลที่5มีทั้งหมดกี่เส้น
7,200 เส้น
โอ้เก่งจัง การนวดไทย
ข้อสอบปอโทบนนี้เดี๋ยวลูก
เป็นประเภทหนึ่งในสาขาใด
การแพทย์แผนไทย
เส้นประธาน10ในร่างกายทั้งหมดมีกี่เส้น
10 เส้น
วงกลมก่อน
เส้นใดที่เกี่ยวกับทวารเบาหรืออวัยวะเพศชาย
สิกินีและคิชะ
โอเค เส้นใดเกี่ยวกับระบบทวารหนัก
สุขุมา
เส้นนันทกวัดหมายถึงเส้นประธาน10ในข้อใด
เป็นสุขุมา
เส้นประธาน 10ที่เริ่มต้นตั้งแต่กึ่งกลางท้องใต้สะดือ2
ผู้ใดถามเมื่อกี้เนี่ย
นิ้วแล่นไปถึงทวารเบา
สิกินี
เก่ง
เก่งมาก
ใครได้เต็มเนี่ย
เอาก็ได้หกเนี่ยหกขอหนึ่ง
เก่งจัง
ลูกครูบอกข้อสอบที่พี่ทิพย์ออกมาเนี่ยลูก ฟังนะลูกนะข้อสอบที่พี่ทิพย์ออกมาให้สองกลมลูกเนี่ยลูก
ก็ได้หกขอนะ
เป็นข้อสอบที่แม่เฮ็ดงานวิจัยตอนจบป.โทลูก ตอนจบป.โทที่นี่นะมันมีทั้งหมด100ข้อ
ตอนนี้ที่ได้
มันมีทั้งหมด100ข้อนะลูกบัดนี้พี่ทิพย์เนี่ยบอกเอาอีกอันหนึ่ง ท่านวด
ท่านวด
ท่านวดมีทั้งหมดกี่ท่าลูก ท่านวดมีทั้งหมดกี่ท่า ตอบไปลูกท่านวดมีทั้งหมดกี่ท่า
ตอบไม่ได้
ท่านวดมีทั้งหมดกี่ท่า
หงาย
หนึ
โอ้ห้าท่า
่ ง เอาหนึ่งยัง
หงาย เออ
ตกลงกันจะเอาไงหรือเสาความก่อน
หงาย ตะแคงก่อนตะแคงคว่ำตะแคง นั่ง
ผู้ใดบอกหาเมื่อกี้นี่
ไหว
แสดงว่าท่านวดมีกี่ท่า บัดนี้ขั้นตอน
โอ้ยเจ้าอารมณ์ของ
เขาจะว่าขั้นตอนเนาะลูกเนาะขั้นตอนฟังกันว่าขั้นตอนลูก
เก้า
เอาฟังลูกฟังขั้นตอนขั้นตอนก็คือยกตัวอย่างง่ายๆมือบ้านเนี่ยลูกนอนด้านหลัง
ขอนี่ดิ
ของนวดไทย ไทยอ่อยก็คือกันว่าลูกเพียงแต่แค่ว่าไทยอ่อยเอาอย่างมาใส่เอาน้ำมันมาเพิ่ม
มีผลกับเงินเดือนใช่ไหม
แค่นั้นเองแล้วบัดนี้ก็ไล่ตามแนวอย่างไล่ตามแนวเส้น เดี๋ยวลูกนะถ้านวดไทยออยเนี่ยมันจะแม่นอย่างลูก ต้องแนวเส้นนี่ต้องแม่นหลายที่สุดนวดไทยก็ต้องแม่นเส้นคือกันลูกโอเคบอสแล้วบัดนี้จังสมมติว่าลูกไปพ่อลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดขา ลูกกันนวดจากยัง จากสี่ล่าง ของหลังนะลูกลงมาจนมาถึงยัง ตรงลูกค้าอยากได้แต่ถ้าลูกค้าปวดตุ่มตานกเอี้ยง ปวดช่องท้อง ลูกกันนวดจากหนึ่งของหลังท่อนล่าง ลงมาถึง กลางของขาแต่ประเดี๋ยวแต่ว่าของโรงเรียนเขาเนี่ยแม่จะบ่ให้ลงมาแค่นี้ลูกเพราะว่ายุทธเท้ามันก็มีเขตอย่างเขตสะท้อนของอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายน้ำลูกสรุปแล้วนวดเบิดตู่ โอเคเนาะแต่เพียงแต่แค่ว่ามันจะมีสูตรอย่างลูก มีสูตรของนวด1 ชั่วโมง เอาบัดนี้สูตร1 ชั่วโมงวันนี้ลูกฟังนะสูตร1 ชั่วโมง นาฬิกาเขากดลงมาได้บ่ลูก กดบ่ได้แม่นบ่ กดได้บ่ลูกบัดนี้ถ้ากดได้ แต่ตัวหนังสือมันสิลบลูกเดี๋ยวเอาจังซี่เอาพักกันเอาแผ่นโยคะมาแผ่นหนึ่ง เอาแผ่นโยคะมาบ่แม่นแผ่นหนึ่งลูก เตียงละ เอาแผ่นโยคะมาเอาแผ่นโยคะมาแล้วก็หยิบปากกามาหรือจะอยู่ในอันเดียวกันลูก อันเดียวกันเอาอันนี้ออกลูกเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออกลูกเอาอันนี้ออก เอาเครื่องนี้ออกก่อนลูกเอาเก็บตรงนี้ลูกเก็บจอเขาก่อนลูกเก็บจอของเขาก่อนลูกนี่ล่ะดันจอเขาขึ้นมาก่อนลูก เอาดันจอเขาขึ้นมาก่อนเอาแผ่นเดียวก็ได้ลูกหรือจะเอาสองแผ่นสามแผ่น ไอ้ล่ะพากันไปดันจอกลับขึ้นเก่าก่อนลูก ไป เอาสร้างกันเองนะลูกนะสร้างกันเอง คือตอนเรียนนวดแม่บ่ห่วงพวกลูกแล้วแต่ว่าตอนบ่ายบ่แม่นตอนบ่ายลูกหลังจากเรียนตรงนี้เสร็จ หลังจากเรียนตรงนี้เสร็จแม่จะให้ มันจะเป็นจากท้อง จะต่อจากท้องนะลูกต่อจากท้อง ท้องแล้วก็จะมาเข่าแขนแขนแล้วก็จะมาเข่าหน้าอกหน้าอกแล้วก็จะมาขึ้นศีรษะศีรษะแล้วก็จะเป็นท่านั่งนี่ล่ะเอาตัวนั้นขึ้นไปบ้างทั้งพุ่นลูก เอาตัวที่พี่ทิพย์ถืออยู่นี่ไปบ้างทั้งพุ่นลูกไปเอาตัวนี้ไปเก็บลูก เอาจะเข่าคนละคู่หรือว่า จะเข่าเป็นแก๊งเอาทีมเป็นสองทีมคือเก่าลูก เป็นสองทีมทีมที่ใส่เสื้อ ทีมใส่เสื้อสีส้มส้มแท้ อยู่ทั้งใดลูกส้มแท้ ส้มแท้ส้มแท้อยู่ทั้งนี้ เอาส้มปลอม ส้มปลอมอยู่ทั้งพุ่น ผู้ใดส้มแท้ส้มปลอมลูก
เป็นส่ง
เอาแผ่นโยคะว่างลูก แผ่นโยคะว่าง แผ่นโยคะว่างเด้อลูกนะแผ่นโยคะว่าง เอากะละมังเอากะละมังขวมลงลูก กะละมังขวมลงวาดเป็นนาฬิกาลูก เอากะละมังวาดเป็นนาฬิกาลูกวาดกะละมังเป็นนาฬิกา เอาใบสีขาวลูกมันค่อยใหญ่ลูก เอาใบสีขาวเอาหยิบใบสีขาวใบเดียวก่อนก็ได้ลูก ใบสีขาวใบเดียวเอาของเฟอร์นิเจอร์ออกลูก เอาเฟอร์นิเจอร์ออกเอา วางใส่กึ่งกลางลูกวางใส่กึ่งกลาง เอา ไปแม่ แม่ให้ทุกคน แม่ให้ทุกครูลูกทุกครู มันจะได้บ่แย่งกันลูก เตียงแรกไปใส่ลูกเตียงแรกเอาแผ่นมาแม่ลูก เอาอย่าพึ่งนะลูกนะพร้อมกันลูกพร้อมกันเอาคนสวยพร้อมกันลูกพร้อมกันยืนหันมาทางนี้ลูก หันมาทางนี้ทุกคน เอาแผ่นมาวางลูกแผ่นมาวาง เอา เฟอร์นิเจอร์ลูกวางลงทางใต้ก่อนทุกคน เอาอย่างที่หนึ่งถือกะละมังกับปากกา กะละมังกับปากกาลูก เตียงที่สองคือกันลูกเตียงที่สามคือกันเขาเป็นฐาน เขาเป็นฐานลูกอย่าเพิ่งเย็ดก่อนนะลูกนะ ไปแม่ลูกไปแม่ ไปแม่ขึ้นทุกอันลูก เก้าอี้เถิบไปลูกเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เถิบดีๆลูก
แม่บอกให้มาฝั่งนี้
เถิบมาลูก เถิบมา สมแท้อยู่ฟังพุ่นสมปลอมอยู่ฟังนี่ เอา เอาเก้าอี้ออกไปลูก
สมนี่มันหลายไหม
เอาแผ่นว่างทุกเตียงลูก
สมมีหลาย
ดันเตียง ดันเตียง ดันอันเนี้ย ดันเก้าอี้มากก่อนลูก ดันว่างไว้ลูก เฉลียงเฉลียงเฉลียง เอาเฉลียงไว้ลูก แม่นอย่างอีล่ะ ครบแล้วบอก เอาสายไฟย้ายมาบ่ ลูกหลา บ่มีผู้ใดเป็นผู้ใดลูก ฟังกันว่าบ่มีผู้ใดเป็นผู้ใด เสียงแม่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 พูดถึง
สมปลอมมันหลาย
ของปลอมมันหลายกว่าของแท้ ของปลอมมันหลาย
บอลูกหลาบอต้องซีเรียสลูกเอาเป็นสีเป็นทีมลูกเป็นทีม
มันบอกว่าให้เป็นทีม
เป็นทีม ให้เป็นทีมเอาปะนี่อันนี้มันบ่มีครูกับบ้านใช่ไหมลูก สีมันคล้ายกันอยู่ลูกสีมันคล้ายกันอยู่ เอามีเมจิกทุกคนเหรอเนาะลูกเนาะมีเมจิกทุกคน มีเมจิกทุกคนเหรอเนาะลูกเนาะเอาเมจิกนะลูกด้า เอากะละมังกะละมังควมปากลงลูก ควมปากกะละมังลง ความปากกะละมังลงเด้อลูกนะ เตียงสุดท้ายน้ำลูกเตียงสุดท้ายน้ำ ดันเตียงมาลูกดันเตียงมาดันมาแม่เนี่ยเตียงนี่ดันมาแม่ลูก ดันมาแม่ลูก เอาดัน ไป บ่หลายลูกให้พวกลูกเขาไปยังซี่ได้ให้เขาตรงยังซี่ได้ ให้เขาระวัง เอาไป เห็นยังลูกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมันจะเอามาใส่ประโยชน์ได้เหมือนเป็นบ่ มันจะมาใส่ประโยชน์ได้เหมือนเด้อลูกนะ มันจะมาใส่ประโยชน์ได้เหมือน ประโยชน์ได้เหมือนทุกอย่าง โอเคบอ มันมาอีกแล้ว มันเป็นอีหยังวะ แม่ต้องไปกดอีหยังจากอย่างหนึ่งไว้ เขาจะว่าแม่ต้องกดจากอย่างจากอย่างบ่ อ้าว ยกมือใส่หน้าอกลูก หันหน้ามาทางกล้อง
มากเกินไปเอาออก
ไม่เราจะปิดมันเลยไหม
เมื่อกี้มันถามแล้วเราบอกว่ามันโฆษณามากเกินไปเราเอาออก
เออ
โฆษณามากเกินไปเราบอกเราหมดเลย
ไม่ถ้าเราไม่ออกโฆษณาเลย
เนี่ยหนูเมื่อกี้หนูเลือก
หรือเปล่า
ไม่ได้
กุ้มใจโทรศัพท์เนี่ย